ครับผมพบกับเรา ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็เป็น ครั้งแรก ในรอบ 4 เดือน พลายโคกออกเดินหลังจากหายตกมัน ครั้งที่ 2 นะครับ วันนี้คือวันที่ 2 นะครับ ที่พลายโคกออกเดินนะครับ บริการไม่หายไม่มี สวัสดีควานออส โอ้ พ่อลูกอ่อน ในรอบ 4 เดือน ในรอบกี่เดือน
5 เดือนแล้ว
5 เดือนโอ้
5 เดือนนะครับพอติด ตกลูกนี้ก็ตกมันกับ2 เดือน
รู้สึกว่าจะดู สูงมากเลย
ยืดตัวยืดตัวครับ
ยืดตัวมากเลยนะครับนี่
ยิ่งตกมันยิ่งยืดตัวครับ
ครับผม เป็นไงครับ
ปกติแล้วครับตกมันออกก็ปกติ
โอ้สูงมากเลยนะครับนี่ ดูนะครับ
มีปัญหาแต่ช่วงก่อนตกมันแค่นั้นแหละทุกปีเลย
อ๋อ จะเกเรหน่อย
ครับธรรมดา
จะเกเรหน่อยตอนตกมัน
ทุกปีทุกปีก่อนตกมัน
ก็
พอดี
ทุกเชือกแหละครับก็อยู่ที่นิสัยของช้างด้วยนะครับ
เขาไม่เตือนเรายัง
เป็นไงเข้าไปเอายังไงบ้าง
ทุกปี ก็ปกติดีครับ
ไม่มีอะไร
ไม่มีถ้าหยุดแล้วไม่มีอะไรหรอกครับ
ก็วันนี้เรามาอัปเดตซะหน่อย
ถ้าหยุดก็ปกติดี
บริการไปไหนวันนี้บริการ
บรรยากาศทำงาน เดินแต่เมื่อวาน นี้ก็ไม่มีปัญหาครับ
วันที่ 2วันนี้คือวันที่ 2นะครับที่ออกเดิน
สอง
ตัวสูงมากเลยนะครับ FC อู้สูงมากเลยนะครับนี่ เฉียดเฉียด3 เมตรแล้วครับนี่ อย่างน้อยก็28 29 29 3 เมตรสูสี3 เมตรแล้วครับนี่อู้ กับพระยอดรักพอๆกันแหละ
สีอะไร
สูสีสูสี
ยอดรักลายฟลุก
ก็ปีนี้กี่ปีแล้ว 24 ปี
24ครับ
งาก็ออก สุดยอดเลยออกเร็วด้วย
เร็วครับออกเร็ว
จะไปทางไหน
เดินอยู่แถวนี้แหละออกกำลังกายพอได้ยืดเส้นยืดสาย พอได้ยืดกำลังแข้งกำลังขา พาเล็กไปไหนนี่พาเล็กนี่
โอ้เข้า
พาเล็กพักตัวบ่
เข้าเพล
พาเล็กปวดตัวบ่
เขาเก็บเนื้อเก็บตัว
ตัว
ไปมัดอยู่ไหน
ที่เดิมครับที่เดิม แต่บางคุณเนี่ยก็พาไปบ้านนะครับ
อ๋ออันนี้คือยังให้คุ้นเคยก่อน อ๋อโอเคเดินเดี๋ยวผมจะไปรออยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวเราก็พาไปบ้านนะครับไปบ้านแล้วก็จะเอาลงกองทุนก่อนเลย แล้วเล่นที่ต้มอยู่แถวนู้น
โอ้ สูงมากเลยเนาะ ก็เราอยู่ซุ้มแซมสันขวัญเมืองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สูงกว่าพี่แซมมากเลยค่ะ
โอ้สูงมากเลยนะครับพี่โคกนี่ สุดยอดเลย เป็นช้างที่ค่อนข้างที่จะ ยืดตัวเร็วมากเลยนะครับ ตกมันทุกปีนี่ยืดตัวแบบ
ขนาดเกินนะ
นะ ดูแบบโอ้โหสุดยอดเลย
ข้างหลังสูง
ใช่ครับดูข้างหลังสูงมากเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ FC โอ้โห ก็ เป็นการ ออกเดินในรอบหลายปีนะครับนี่พลายโคก ก็ประมาณ5 เดือนแล้วนะครับควานออสว่านะครับ สูงมากเลยนะครับ ก็สูงมากๆเลยนะครับนี่ ความสูงนี่ ไม่เป็นสองรองใครแล้วครับนี่พลายโคกนี่ ดูนะครับ ก็ช้างตกหายตกมันใหม่ๆนี่ เราก็ต้องเซฟไปก่อนนะครับ เริ่มจะคุ้นหรือยัง
คุณแล้วครับคุณแล้ว เข้าขาแล้วครับ
จะได้ออกงานแล้ว
ครับจะได้แล้วไม่รู้จะมีงานหรือเปล่าครับ
อ๋อสูงมาก ฮะ
ไม่รู้จะมีงานหรือเปล่า
<laughs> สูงมากเลยนะครับสูงจริงๆนะครับ โอ้ ยอดเลยนะครับ สูงแบบ โอ้ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็การบินไทย ขอปรับปรุง ทัศนะ เขาเรียกว่าปรับปรุงพื้นที่นะครับจะทำ เหมือน เขาเรียกว่าสวนหย่อมนะครับ นี่สการบินไทยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ยามเย็นนะครับโอ้สุดยอดเลยสวยครับ แสงกำลังสวย ก็รู้สึกว่า ยังดู สีหน้าแววตายังดูตึงๆอยู่นะครับ ก็ผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ ก็อยู่แบบห่างๆ อยู่แบบห่างๆนะครับ ปีนี้รู้สึกว่าสูงมากเลยนะครับพี่โค้กนี่ สูงแบบ สูงแบบ เขาเรียกว่านานๆได้เจอทีนี่โอ้สูงมากเลยนะครับ
เดี๋ยวก็ได้ลูกทุ่งแล้ว ปลาไปปลาผิวปลากลม จะหายตกมันก็ไม่มีปัญหาแล้ว
ครับผม
เหมือนเดิมฮะ ได้อยู่ใส่ที่หา น้ำใส่มือนี่จะถึงจะมาถึงก็ น้ำมันไหลโพดเดียว
สายตานี่ยังดู ระแวงนะครับ แต่ปีนี้รู้สึกว่า จะตัวสูงจริงๆนะครับนานๆได้เจอที ไม่ธรรมดา โอ้ ดูนะครับ ช่วงยาวด้วยนะครับเดินเร็วด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรออยู่ข้างหน้านะครับ
ไปเยี่ยมเลยจี ตัญญาได้กำเลย ตัญญาได้กำเลย จีเรียนมันจะจี ไว้แล้วว่า หอยกินเลยเป็นไรนี่ อันนี้มันไม่ยงหอย คือหอยหมายคือนี่เลย โอ้ยยงหอยเลย
ก็ตอนนี้ ถึงแล้ว ดูวิธี ควานออสลงนะครับ FC ก็ช้างตกมัน ช้างหายตกมันใหม่ๆนะครับ เราก็ ต้อง ระมัดระวัง นะครับ ก็ถือว่า ก็ พูดภาษาเราก็ไว้ใจไม่ได้นะครับ ไว้ใจยังไม่ได้นะครับ นอนอย่างนี้นะครับนี่ แต่เวลาลุกนี่เร็วมากเลยนะครับนี่ ทำไมผมไม่เข้าไปใกล้นะครับ ก็ถ้าผมเข้าไป เดี๋ยวเขาจะระแวงมากกว่าเดิมนะครับ ผมก็เลยอยู่ ไกลๆดีกว่านะครับ ดูนะครับ ก็ต้องใช้ ประสบการณ์ ที่สุดเลยนะครับนี่ต้องมีประสบการณ์นะครับ ควานออสนี่ประสบการณ์เยอะนะครับ ที่สำคัญนี่ควานออสนี่ใจรักนะครับ ใจรักมากเลยนะครับนี่ ใจรักนะครับถ้า ใจไม่รักนี่ ไม่เลี้ยง โคกไม่ได้หรอกครับ ใจรักแล้วก็ใจเด็ดด้วยนะครับ ดูนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เข้าไปใกล้ได้ เป็นยังไง
แตก
ดูนะครับ
เออ มองรอมอง จ้าจ้าจะมองตัว
ดูมือนะครับ ตาที่มองมาหาแต่ผมเลยนะครับ
อ๋อ วัวยี่แต่ลูก
ก็ถือว่าไม่ธรรมดา
ไป
<laughs> ระแวงนะ ระแวงมากเลยนะครับนี่
เห็นว่าคนยืนอยู่ก็รู้เหมือนกันโอ้
สำหรับควานนี่รู้นะครับนี่ว่าเขาจะมาไม้ไหนนี่ควานนี่รู้แล้วครับนี่
เราต้องเตรียมพร้อม
ใช่ครับ ควานออสนี่พร้อมตลอดนะครับนี่
ห้ามหันหน้าหนี
ใช่ครับ
หันหน้าหนีไม่ได้
ต้องจ้องเขาอย่างเดียวเลย ถ้าไม่จ้องไม่ได้นะครับนี่
หันหน้าหนี
เวลาควานออสมัดนี่ ควานออสจะมอง ตลอดครับ คืออย่าละสายตาจากเขาไม่ได้เลยนะครับนี่
ต้องเอาหน้าไว้ตลอด
คือเขาพร้อมตลอดใช่ไหม
บางทีก็ไม่แน่ครับให้เขาเตรียมพร้อมตลอดเหมือนกัน
อ๋อ เอานี่เอานอนไม่ได้อ๋อ
อันนี้เอาโดนไม่ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ดู
เขายังว่าแหละ ถ้าด้านหน้านี้ไม่ได้หรอกครับด้านหน้า
ตรงนี้ไม่ได้เลย สู้เลยใช่ไหม
ด้านหน้า ครับ ด้านหน้าตั้งแต่เล็กนะครับตั้งแต่เขาโตมาเลยนิสัยก็ยัง จ้องตลอด หันหลังก็ไม่
ข้างๆไม่เป็นไร
ข้างไม่เป็นไร
แต่ด้านหน้านี่ห้ามเลย
ครับ จ้องตลอดเลย นิสัยเขาตั้งแต่เล็กครับเป็นอย่างนี้เลย เราออกมาเราต้องมองตามตลอด
อ๋อครับผม
เราต้องมองเขาตลอด
กว่าจะเลี้ยงได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ก็ ใจต้องนิ่งเนาะควานออสประสบการณ์ต้องเยอะ
ครับ
อย่างมากเลยคือประสบการณ์นะครับ
ต้องนิ่งครับต้องนิ่ง
คือประสบการณ์จะสอนเราเองเนาะใช่ไหมครับควานออส
ครับเราต้องเรียนรู้ครับ
เรียนรู้ด้วยตัวเราเองเลยนะครับ
ประสบการณ์เรียนรู้
ครับผม
เพราะเรา
ก็วันนี้
ต้องอยู่คุกคีเขาทุกวันครับ
ใช่ครับ
บางทีก็ไม่มีเพื่อนช่วยครับเราต้องไปกับเขาทุกวัน เราต้องอาศัยประสบการณ์เป็นหลักครับ
ประสบการณ์ จริงๆเลยนะครับประสบการณ์จริงเลยนะครับ
ครับ
ก็เขาเรียก
เคยมา
เรื่องแบบนี้นี่ เราเอาความปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าเนาะควานออส
ครับ เราต้องปลอดภัยเราต้อ
ปลอดภัยนะครับใครจะว่ายังไงก็ช่าง
ง คือยังไงล่ะเราต้อง save ดูก่อนว่าเราลงจุดไหนเราผูกตรงไหนได้ปลอดภัยก่อน
ใช่ครับ
เราต้องเอาทีละขั้นที่สองขั้นที่สามครับ มันต้อง save ไว้ก่อนเราต้องผูกต้นหลักไว้ก่อน
ใช่ครับ
เราไม่ แล้วก็ไปตีปอกบางทีเขาเราลงไปตีปอกไม่ให้ตีปอกจะลำบากอีก นะเขาบางที
คือเมื่อกี้ เห็นควานออสลงมาปุ๊บก็มัดหลักไว้ก่อน
ครับตรงไงก็ต้องมัดหลักไว้นะ
มัดหลักปุ๊บ ก็ไปเอาหญ้าให้กินแล้วก็มาตีปลอกหลัง
อันตรายบางทีเราลงมาจะตีปลอกใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไม่ได้มัดต้นหลักนี้ไว้ก่อนบางทีเขาไม่ให้ใส่เขาจะอันตรายครับเราจะคือเรายังไม่ได้ผูกเขา
ใช่ครับ ครับผม
เราต้องคิดไว้ก่อนครับ
ครับผม
เราต้องคิด
โอเคครับผม ก็วันนี้เรามา ให้กำลังใจควานออสนะครับกับพลายโค้ก
ครับ
นานๆนานๆทีได้มาเจอกัน
ครับ
ก็
ธรรมดาครับธรรมดาเลย
สู้ๆครับผม
ศึกษากันเรื่อยครับวัยช้างวัยรุ่นครับทุกเชือกเลยครับ
ธรรมดาเลยครับ
ทุกเชือกครับธรรมดา
ก็เป็นกำลังใจให้พลายโค้กกับควานออสด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจอย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพลายโค้ก พลายสิริมงคล
เป็นคนถ่ายโพส
พลายโค้กครับผม แล้วก็กวยอาเจียงพลายแก้วศักใบนะครับวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ